6 เทคนิคจิตวิทยาชั้นสูงนะคะ หยุดสงครามประสาทแบบเหนือชั้นและสุดโต่งนะคะ ข้อ 1 นะคะ นิ่งอย่างมีเจตนาเพื่อกระตุ้นจินตนาการของเขาให้ทรมานตัวเอง อย่าปฏิเสธ อย่าอธิบาย อย่าตอบกลับในสิ่งที่เขาหวังจะควบคุม แค่เงียบอย่างเยือกเย็นและปล่อยให้เขาคิดเอง ทำร้ายตัวเองจนหมดแรง ข้อ 2 ถอนตัวก่อนชนะ กลยุทธ์ฆ่าใจแบบเงียบที่สุด ไม่มีอะไรทำลายศัตรูได้แรงกว่าการไม่แยแสต่อชัยชนะที่เขาอยากได้จากเรา เขาจะรู้สึกพ่ายแพ้อย่างสิ้นหวัง เพราะเขาไม่ใช่แม้แต่คู่ต่อสู้ที่คู่ควร ข้อ 3 ใช้ความสำเร็จของคุณเป็นการเอาคืนที่ไม่ต้องพูด ไม่พูดแซะ ไม่โพสต์กระทบ ไม่ต้องชี้แจง แค่ทำชีวิตให้ดีแบบที่เขาไม่มีวันเกี่ยวข้องได้อีก ข้อ 4 ทำดีแต่ทำให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้ต้องการให้เขารู้สึกอะไรกลับมา ความนิ่งบวกความเมตตาแบบไม่มีเยื่อใย ความเสียศูนย์ระดับสูงสุด เพราะคนที่พยายามกวนคุณจะไม่รู้จะยืนอยู่ตรงไหน เพราะคุณใจดี แต่ตัดเขาออกจากความสำคัญของคุณโดยสิ้นเชิง ข้อ 5 จงหายไปอย่างคนที่เขาตามหา แต่ไม่มีวันเจอในเวอร์ชั่นเดิมอีกต่อไป จิตวิทยาระดับสูงสุดไม่ใช่การแก้แค้น แต่คือการเปลี่ยนตัวเองจนอีกฝ่ายไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะจำได้ว่าคุณเคยอ่อนแอ ข้อ 6 ทำให้เขารู้สึกไร้พลังโดยไม่แตะต้องอารมณ์เขาแม้แต่นิดเดียว สงครามประสาทจบลงทันที เมื่ออีกฝ่ายรู้ว่าคุณไม่ได้สนใจผลลัพธ์ของเกมนั้นอีกต่อไปแล้ว ฉันไม่ได้พยายามให้อีกฝ่ายเจ็บ แค่ทำให้เขารู้ว่า ฉันคือบทเรียนที่เขาไม่มีวันได้เรียนซ้ำอีกเลย ค่ะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะคะสำหรับ 6 จิตวิทยานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็กดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ